ต้มโคล้งไก่ยอดมะขามค่ะ วิธีการทำนะเริ่มต้นกบจะแช่มะขามเปียกก่อนนะคะ เอามะขามเปียกมาล้างน้ำนิดนึง แล้วก็ไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ ดึง เอ่อ พวกเยื่อเส้นๆมันออกนะคะ แล้วก็แช่ไว้ อันดับที่สองที่กบจะทำ กบจะย่างหอมแดง พริกจินดา แล้วก็พริกแห้งสามอย่างนะ พริกจะสุกก่อนนะคะ ก็ย่างให้หอมๆ เอาพริกขึ้นก่อน แล้วก็ย่างหอมแดงต่อ พอเปลือกเริ่มไหม้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะ แล้วเราก็ตั้งน้ำต้ม ล้างเจ้าไก่ของเรา เตรียมข่ากับตะไคร้ไว้นะคะ แล้วก็ปอกหอมแดง พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ พร้อมกับข่าตะไคร้หอมแดงย่างนะ ต้มให้ไก่เปื่อยเลย ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะ เพื่อความนี่ เพื่อความละมุนนะ พอต้มๆได้ที่ระหว่างนั้นเราก็จะไปซอยผักชีฝรั่ง ผักชีนะคะ รูดยอดมะขามอ่อน และเอาพริกจินดาที่เราย่างไว้เนี่ยมาหั่นเป็นท่อนๆๆๆๆๆเตรียมไว้ พอไก่เปื่อยได้ที่เราดูแล้วโอเค ได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จ เราก็ เอ่อ เราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะ ก่อนปิดไฟนิดนึง นะ พอปิดไฟเสร็จ เราก็ใส่ใบมะกรูดฉีก ผักชีฝรั่ง ผักชีนะคะ และยอดมะขามอ่อน แล้วก็พริกจินดา ตัดรสนิดนึงด้วยมะนาวนะ รสชาติ คือเราจะช่วงนี้เราจะเน้นสมุนไพรกันนิดนึงนะ เสริมภูมิคุ้มกัน ตัวนี้จะใส่หอมแดงเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่ช่วยในเรื่อง ของเสริมภูมิระบบความทางเดินหายใจ ขอชิมน้ำก่อนนะ อ่า น้ำของเรานะคะ จะเป็นน้ำต้มยำที่ มีรส เปรี้ยวแบบมะขามเปียก นะ มันจะไปออก ออกอย่าง มันจะไม่ใช่ต้มยำนะ มันเป็นต้มโคล้ง นะคะ ก็จะมีความหอมของเครื่องต้มยำค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด แต่ความเปรี้ยวเนี่ย มันจะเป็นความเปรี้ยวที่ละมุนกว่า นะคะ จะเป็นความเปรี้ยวแบบ ของ น้ำมะขามเปียก คือเปรี้ยวอมหวานนะคะ เวลาทานเราต้องทานกับ ยอดมะขามอ่อน ยี่ซี่ใส่ยอดมะขามอ่อน นะ ยอดมะขามอ่อนเปล่าๆเนี่ยสามารถทานได้ จะมีรสเปรี้ยวและมันนะคะ เราทานด้วยกัน อืม อร่อยมาก คือเนื้อไก่อ่ะมันจะซึมซับความหอมของทุกอย่างออกไป พอเราเผาพริก ย่างพริกด้วย มันจะเพิ่มความหอมละมุนในน้ำแกงนะ มันจะไม่ชาร์ป รสชาติมันจะไม่ชาร์ปปี๊ดแบบต้มยำ แต่มันจะละมุนนิดๆ อร่อยนะคะ